แล้วก็สำหรับงานเมื่อเช้า
อืม
ก็มีพิธีสงฆ์ตอนเช้านะคะในช่วงแปดโมงเช้าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตักบาตรปล่อยนกแล้วก็เราก็เริ่มต้นด้วยการรดน้ำสัง ใช่พอรดน้ำสังเสร็จเนี่ยก็ทานอาหารกลางวันแล้วก็แล้วก็จบเลยค่ะก็เป็นพิธีที่เรียบง่าย
เพื่อนๆที่มาฮะเจนครบทั้งแก๊ง
มามาก็ทั้งแก๊งก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวหมดแล้วก็มีเพื่อนเจนที่เอ่อที่ทำงานอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาที่เมืองนอกเอ่อไม่ใช่ที่เมืองนอกคือบินมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยก็มาด้วยค่ะ
วันนี้มาถึงแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
พี่พอเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มาถึงวันนี้แล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าใช่ครับ คือใช่
<laughs>
อ่ามีคนถามว่าตื่นเต้นไหม คือพอเรารู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่เราต้องการไม่ตื่นเต้นฮะคืออยากจะอยากให้ถึงวันนี้เร็วๆอยากจะทำพิธี
เออ
นะครับ อยากให้ถึงตรงนี้
พอมันเหมือนพอมัน พอมันมาถึงจริงๆเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยอะเหมือนที่คนเขาบอกไว้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านแบบไปเร็วมากเรายังไม่เข้าใจเนอะว่ามันจะผ่านไปเร็วยังไงอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันก็
ใช่ อืม ใช่
เป็นแบบนั้นที่เขาพูดจริงๆ
มันมีความสุขสำหรับชีวิตลูกผู้หญิงยังไงบ้างกับวันแบบวันวิวาห์ของเราวันแต่งงาน
ขอย้อน
คือจริงๆเจนเจนก็บอกเสมอนะคะว่าชีวิตเจนคือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเจนต้องการจุดสูงสุดในชีวิตคือต้องการที่จะต้องแต่งงานแต่เจนคิดว่าการที่เราเจอคนที่เรารู้ว่าเราฝากฝังชีวิตเราไว้ได้ เอ่อ จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานอันนี้เป็นเรื่องของเรื่องของแต่ละบุคคลแต่สำหรับเจนอะไรเงี้ยคือ วันนี้มันเป็นวันที่เหมือนเรา เราเราแน่ใจแล้วอะว่าคนนี้คือใช่แล้วเราจะฝากชีวิตไว้กับเขาวันนี้เป็นเหมือนเป็นวันที่ทำให้เรา มีชีวิตใหม่กับอีกคนนึงอะค่ะ
อะไรที่เรามั่นใจผู้ชายคนนี้ครับพี่เจนเขาชนะใจเราตรงไหน
เขา คือมันเหมือนกว้างๆเนาะแต่ว่าเขาเป็นคนดีอะ เขาเป็นคนเขาเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อให้เกียรติซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงให้เกียรติเจนให้เกียรติครอบครัวรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็เห็นอะไรหลายๆอย่างจากการที่เขาปฏิบัติต่อครอบครัวของเขาด้วยแล้วก็ปฏิบัติต่อครอบครัวของเราต่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่และความรู้สึกทุกอย่างมันก็ลงตัวหมด
สามปีที่ผ่านมา
ในส่วนพี่พอละฮะในส่วนของ
พี่พอเหรอ
ครับ
พี่พอละ
ยืนคุกเข่าขอเจนแต่งงาน
<laughs>
ก็ที่เป็นเช่นนี้
<laughs>
ทำไมใช่ไหมทำไมถึงขอเจนแต่งงานมาถึงมีวันนี้ คือ เจนเนี่ยเป็นคนที่ เจนเป็นคนที่มีความฝัน แล้วก็เจนเป็นคนที่ สร้างฝันตัวเอง ไม่ว่าจะลำบาก จะยังไงเนี่ย เจนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะฮะซึ่งอาจจะเป็นภาพที่ คนอื่นอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่แต่ผมได้เห็นแล้วก็รู้สึก ทึ่งแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยในสิ่งที่เจนทำ เจนได้ให้แรงบันดาลใจสำหรับผม แล้วผม เชื่อว่าชีวิตของคนเราชีวิตคู่แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญ มันทำให้เราขับเคลื่อนวันของเราได้ทุกๆวัน อ่าแล้วก็เจนก็เป็นคนที่รักครอบครัวมาก เจน เจนรักคุณแม่ ผมว่ามากกว่าชีวิตเจน
อืม
อ่าเป็นความรักที่สูงส่งทำให้ผมเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกเราได้นะครับใช่
แม่ของลูกนี่คือตั้งใจมีเลยหรือเปล่าครับ
เอ่อเรื่องของการมีลูกคือว่าทางผมกับเจนก็ไม่ได้ไอยังเราไม่ได้เด็กๆกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะ <laughs> ใช่จะเรียกว่ามีอายุพอสมควรแล้วด้วย ก็จะไม่ไม่ได้รออะไรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราแต่งงานเพื่อได้อยู่ด้วยกัน แต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวนะครับ นั่นคือจุดประสงค์หนึ่ง
พี่เจนพร้อมไหมฮะ
ก็โอเคค่ะ <laughs> โอเคพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ใช่
ขออนุญาตถามถึงเรื่องสินสอดทองมั่นทุกคนยังอยากรู้แน่ว่าเออ
มีพิธีมั่น
ครับ
เมื่อเช้ามีอะไรบ้าง
มีอะไรไหมฮะสำหรับเมื่อเช้า
ครับอ่าเมื่อเช้าเราเป็นการแต่งงานไทยรดน้ำอะนะครับ คือผมต้องขอบอกพี่ๆวันนี้ทุกคนว่าเรื่องสินสอดเนี่ย ผมอยากจะขอเก็บไว้เป็นเอ่อเรื่องส่วนตัว เพราะว่าคือไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าความรักไม่ใช่ตัวเลข และผมไม่อยากจะให้ประเด็นหรือสื่อมาเป็นเรื่องของตัวเลข ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่มุ่งมั่นที่จะทำวันของเราสองคนให้ได้ดีที่สุดในวันนี้และวันในอนาคตนะครับอืม
คร่าวๆเรื่องแหวนแหวน
เรื่องของ
มีแห่ขันหมากมีอะไรอย่าง
แต่งงานทุกคนอยาก
เมื่อเช้ามี
อ่ะ
งี้ใช่ไหม
ขันหมากคือเมื่อเช้าเป็น
เออไม่ใช่แต่งงาน
เอ่อ
พิธีแบบมีพิธีมั่นไหมครับ
เรามั่นกันไปแล้วเรามั่นกันไปแล้วใช
เรามั่นกันไปแล้วครับใช่
อ๋อก่อนหน้านี้มั่นกันไป่แล้ว
ใช
ใช่ครับ
อันนี้แค่รด่น้ำสัง
ใช่ครับ
ใช่มีรถน้ำสัง
มั่นมั่นไปเมื่อไหร่ครับ
ครับ เรามั่นไปในของครอบครัวเราก่อนหน้านี้เงียบๆอะนะครับ
ก่อนหน้านี้ เงียบ
ใช่ เพราะว่า เอ่อ ก็เราอยากให้เป็นเรื่องของเราสองคนนะครับในตอนนั้นใช่
วันวันนี้มีแหวนแต่งงานไหมเจ
เป็นไป
มีครับแหวน
ๆอะไรนะคะ
แหวนแต่งงานมีไหม
แต่งงานมีครับ
เออกี่กะรัต
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็
เออคือแลกแลกแหวนนี้แลกกัน
แลกแหวน
ใช่แลกแหวนครับใช่ใช่
ค่ะแลกแหวนแล้วก็ไม่เคยถามด้วยว่ากี่กะรัตไม่เป็นไรก็กี่กะรัตก็ได้
ใช่
ไปแลกกันช่วงไหนครับปลายปีที่แล้วกลางธันวาหรือยังไง
ตอนที่
อ๋อ
ตอนที่
ขอใช่
ตอนนี้ขอเลยก็
ขอครับ
ค่ะ
แลกเลยอันนั้นเลย
ผมใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ กำลังทำอยู่
ครับ
กำลังแถวแถวสุขุมวิทอะค่ะอืมทำอยู่น่า
ครับผม
เป็น
จะแบบอีกสักก็นานเหมือนกันเนาะอีกอีกนานเหมือนกัน
อีกนานครับ
บ้าน
นะคะ
คงเป็น
เมื่อเช้า เมื่อเช้าตอนรดน้ำสังผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายให้พรอะไรกันบ้าง
โหตอนพิธีรดน้ำสังเนี่ยจริงๆไม่มีใครเตือนเจนเลยอะว่ามันจะเป็นพิธีที่ค่อนข้างค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่
ไปก่อนหน้านี้
มันมีความตื้นตันเยอะมากคือพระผู้ใหญ่แต่ละคนที่เราเคารพนับถืออะไรเงี้ยค่ะมามาจับมือมาให้พรมาให้คำพูดที่เป็นคำพูดที่เขาเหมือนว่าอะไรเตือนสติว่าเออการใช้ชีวิตคู่มันมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกโอ้โห
ตื้นตันใช่ครับ อืม
ดีใจมาก ตื้นตันนะคะ ร้องไห้ตลอดเลย
ใช่ร้องไห้ตลอดทั้งงานเลยฮะนะ
<laughs>
นะครับอืม
พ่อแม่ของเจนได้ฝากฝังอะไรกับพี่พอบ้างไหม
ครับก็คุณแม่ก็คุณแม่มีเจนคนเดียวคุณแม่เลี้ยงเจนมาด้วยตัวคนเดียวมาตลอดเพราะงั้นเนี่ยเจนเป็นสิ่งสำคัญมากคุณแม่เอ่อคุณแม่รักผมผมรู้นะครับเอ่อวันนี้คุณแม่ก็พูดมาตลอดว่าดูแลเจนให้ดีที่สุดนะคุณแม่ก็รู้ว่าผมเป็นคนดีผมรักเจนแล้วก็จะดูแลเจนต่อไปนะครับอ่านั่นนะครับสิ่งที่คุณแม่ฝากไว้ครับ
ใช่
แล้วผู้ใหญ่ฝ่ายฝ่ายพอแล้วฝากฝังอะไรพอกับเจนบ้าง
ผู้ใหญ่ฝ่ายพี่พอใช่ไหมคะ คือผู้ใหญ่ฝ่ายพี่พอเนี่ยจะน่ารักมาก น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อ เมื่อเช้าเจนก็มีแบบมีเตรียมพวงมาลัยเอาไว้ด้วย คือไปขอบไหว้ขอบคุณแม่เจน แล้วก็ขอบคุณคุณทางบ้านพี่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าขอ ขอตัวเองไปเป็นลูกสาวในบ้านเขาด้วยอีกคนนึง แล้วเขา แล้วทาง ทาง ทางบ้านก็น่ารักมาก เขาจริงๆตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ ก็ต้อนรับเจนเป็นอย่างดีอบอุ่นมากนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อนๆแหละครับที่มารดน้ำสังให้พรอะไรบ้าง
เพื่อนเนี่ยจริงๆเพื่อนไม่ได้ลด เพราะว่าเพื่อน เพื่อนจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาให้ผู้ใหญ่ลดอะเนาะ เพื่อนก็เลยไม่ได้ลดน้ำสัง แต่ว่าคือจาก จากสิ่งที่เพื่อนทำแล้วอะ มันไม่ได้ต้องพูดอะไรมาก บางคนแบบ บางคนโทรมาตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ ว่าแบบโอเควันนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนมานอนเป็นเพื่อน บางคนบินมาจากเมืองนอก หรือแบบสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ หรือว่าเห็นน้ำตาหยดปุ๊บ ทิชชู่มาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้เรียกเลยด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย หรือหรือแบบเมื่อคืนนี้เย็บชุดเพื่อนเจ้าสาว
ใช่
ซึ่งออกแบบเองทำเองถึงตีสามก็อยู่กันนะคะ ช่างเย็บผ้าที่ ที่ ที่แบรนด์ของเจนก็อยู่กันถึงตีสามอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบเต็มที่มาก ไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่เนี้ยเจนรู้แล้วว่าทุกคนมีใจ
เดินทางมาถึงวันนี้แล้วอยากมีอะไรพี่เจนอยากมีอะไรบอกคุณพอลไหมครับในการที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่อยากพูดอะไรกับเขา
มีอะไรให้สัญญา
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยก็เจนพูดไปหมดแล้วแหละ เขารู้ว่า เขารู้ว่าเจนรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เจนอยากจะบอกก็คือ ก็คือ เจนก็จะดูแลความรักของเราให้ดีที่สุดเหมือนที่พี่พอจะทำเช่นเดียวกันค่ะ
ครับพี่พอลนะครับ
พี่พอแล้วครับ
ครับก็คือเราสองคนรู้ว่าชีวิตการแต่งงานไม่ได้ง่ายนะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกเจนว่าจะรักเจนในวันอย่างวันนี้ซึ่งเรามีความสุขมากแล้วก็จะรักเจนในวันที่เราต้องลำบากมีความทุกข์มีปัญหาคำว่ารักก็จะเป็นคำสุดท้ายที่เราได้คิดถึงมันแต่เราก็จะจำวันนี้เราก็จะรักกันจะจะสร้างครอบครัวที่ดีด้วยกันนะครับ
อืม
ค่ะ ฮันนีมูนเนี่ยคืออาจจะต้องรออีกสักนิดนึงเพราะว่าเจนใจจริงเนี่ยอยากจะ คือเราก็มี plan ว่าถ้าถ้ามีน้องมาก็มีมาเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะไปขับรถขับรถไปหลายๆประเทศในยุโรปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้อากาศหนาวก็เลยอาจจะรอช่วง summer ของเขาก็คือเป็นเดือนมิถุนามิถุนาบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะช่วงนี้อาจจะไปเที่ยว
ใช่ มิถุนากันยาอะไรเงี้ยใช่ครับ ใช่
สั้นๆก่อนแถวๆนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ไป
แถวนี้
แล้ว
ต่างประเทศหรือในประเทศ
คือต่างประเทศ
แถวๆในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้แล้วแต่พักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ ต้องต้องบอกว่าคือ plan งานงานแต่งงานครั้งนี้เนี่ยเราสองคนได้
ทำ
คงจะลงมือทำด้วยน้ำมือตัวเองเยอะมากอะนะฮะ
ใช่ใช่
อ่าก็ไม่มีเวลาคิดถึงฮันนีมูนตอนนี้ก็
<laughs>
ที่ที่ทำมาเพราะว่าอยากจะให้งานมันออกมาเป็นเป็นเราสองคนจริงๆ
งาน
ใช่
งาน
ถามถึง
แต่งงาน
ทำถึงวันที่
งาน
วันที่เก้า
เก้า
ที่จะมั่น
ของเราเข้าโบสถ์
ทั้ง
ไอ้งาน
ด้วยใช่ไหม
ทั้งงานวันนี้นะครับ
ที่เข้าโบสถ์
อืม
แล้วก็งาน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 โบสถ์แคทอลิกด้วยครับ
อืมใช่
งานโบสถ์กับงานฉลองเป็นไงบ้างฮะสำหรับวันที่เก้าที่แบบ
เตรียมแผนไว้ยังไงฮะ
วันที่เก้าก็เตรียม
มีตีมมีตีมไหมมีตีมไหม
เอ่อสำหรับธีมไม่ได้มีอะไรธีมเป็นพิเศษอะนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็อยากจะเอ่ออยากจะทางบ้านพี่พอและทางบ้านเจนด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันโอเคมีอีกอันนึงแล้วก็ทางตามหลักศาสนา
อืม ครับก็
ของแคทอลิกของพี่พอนะคะก็อยากให้เป็นอะไรที่เอ่อส่วนตัวเงียบๆอืม
ใช่ครับก็คือจริงๆจริงๆเป็นงานสำหรับครอบครัวนะครับคือครอบครัวผมเป็นแคทอลิกแล้วก็เอ่อก็เลยจะจัดงานแคทอลิกเล็กๆในโบสถ์แล้วก็จะตามด้วยการกินข้าวนะครับกับเอ่อกับแค่เพื่อนสนิทแล้วก็ญาติๆทุกคน
จะมีฉลองอีกไหมครับพี่
งานวันที่เก้าจัดที่ต่างจังหวัดหรือยังไงพี่หรือที่ไหนที่ต่างจังหวัดเลยสถานที่ที่จะ
ที่ต่างจังหวัดค่ะ
ทะเล
ปาร์ตี้ตอนกลางคืนเลย
ใช่
ครับ
จังหวัดเดียวกัน
ใช่
ต่างจังหวัดเลยครับใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เจนก็คือในส่วนนี้คือแบบเป็นงานฉลองเราที่จะจัดที่นู่น
ใช่ใช่ค่ะก็รวบไปต่างจังหวัดเลย
ครับใช่ ใช่
เป็นริมทะเลเลยใช่ไหมครับ
ก็ริมทะเลไหมไม่ใช่ริมทะเลแต่ก็จะมีริมทะเลด้วยเพราะว่าบ้านมีบ้านพี่พอมีอยู่มีบ้านชายทะเลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนจังหวัดไหน
พัทยาใช่ไหม
อยู่ชลบุรีครับใช่นะครับก็ เลยเป็นเลยจะเป็นจะเป็นงานเล็กๆแล้วก็ธรรมชาติคือเราสองคนก็อย่างเช่นทำไมเราเลือกที่นี่เพราะว่าที่หนึ่งคือธรรมชาติต้นไม้แล้วก็
อืม
เราสองคนก็ชอบชอบตึกเก่าชอบของเก่าอย่างนี้อยู่แล้วก็ถึงถึงเลือกที่นี่ที่มาเป็นในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ถามเรื่องจดทะเบียนสมรสหน่อยครับ
ค่ะ
จดทะเบียนหรือยัง
จดทะเบียนแล้ว
ครับเลิกเราเรามีเลิกที่จะจดทะเบียนนะครับใช่ครับจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะครับที่เราจดทะเบียนเราเลยอยากจะได้เราจะตามฤกษ์นะครับที่นั้น
เปลี่ยนนามสกุลไหมครับพี่เจน
จริงนะผม
ก็คงคือไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าใช้ใช้นามสกุลเดิมด้วยแล้วก็เพิ่มเพิ่มนามสกุล <chuckles>
ใช้เบอร์ เอาไปแล้ว
ใช่
เจนสุดาปานโตศิริสัน
บานโตเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมไหมครับ
อุ๊ย ยังทำเหมือนเดิมแน่นอนเลย เพราะว่า เพราะว่าเป็นสิ่งที่เจนแบบโตมา มัน มันอยู่ในตัวเจนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คง ก็คงไม่ได้แบบอุ๊ยห่างหายกันไป ยังไง ยังไงมันก็ต้องมีต่อมที่แบบ <laughs> อยาก อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอน
พี่พออยากให้ลดไหมคะ ให้เพลาๆลงเลย
เอ่อ เจนเขามีความสุขมากๆนะครับเวลาเขาคือเหนื่อยมากแต่ผมรู้ว่าเวลาเดินเข้าฉากเวลาได้บทแสดงคือคือความสุขและพลังของเขาเนี่ยจะมาเพราะฉะนั้นก็คือไม่ไม่ได้บอกว่าจะต้องจะต้องลดอะไรก็สุดแล้วแต่แต่สิ่งที่เจนเขาก็โฟกัสมากๆก็คือแบรนด์เสื้อผ้าของเขาซึ่งช่วงนี้ก็เป็นอันที่เขาทำหนักมากๆแล้วก็เราสองคนก็พยายามที่จะแบรนด์นี้เอ่อกำลังมาด้วยดีก็จะทำให้มันดีต่อไปแต่ว่าเขาก็คือหัวหอกของของเจนสุดาแบรนด์นะครับใช่
อืม ใช่
อย่างงานเซ็กซี่อะครับจะลด
ส่วนลูกที่อยาก
ค่ะ
ลงด้วยไหมครับ
เซ็กซี่ยังอยากดูอีกเหรอ <laughs> ยังอยากดูอีกหรือเปล่า <laughs> คือจริงๆแล้วแนวเจนไม่ได้มาแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าคอนเซปต์ดีสวยดูเป็นแบบศิลปะหุ่นเจนโอเคอะไรเงี้ยเจนมั่นใจกับหุ่นของตัวเอง คือสายเซ็กซี่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอะอะถอดแล้วมันจะได้มันเราต้องมีความมั่นใจในรูปร่างของเราด้วยเราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้ามันพอพอพอเหมาะพอควรอะไรเงี้ยเจนก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยต้อง no เลยก็ก็แล้วแต่เดี๋ยวดูกันค่ะ
สามีจะไฟเขียวใช่ไหมคะ
ครับก็คือผมว่าผมว่าถ้าเรียกว่าถ้าเรียกว่างานเซ็กซี่เพื่อถ่ายเพื่อเซ็กซี่ก็เราสองคนก็คือก็ก็คงไม่ก็คงไม่ไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่มันแค่เรียกว่างานเซ็กซี่คงคงคงไม่นะครับผมว่าดูที่งานมากกว่างานที่มีคุณภาพ
อืม อืม
ได้
คุณเจส่วนลูกที่อยากมีผู้หญิงผู้ชายก่อนดีครับ
วิยังไงก็ได้
ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่เลย
ยัง
คือพร้อม
ใช่ครับ
ไงก็ได้
ตอนนี้เปิดหูได้เลยแต่งงานเสร็จพร้อมเลย
พร้อมเลย
ก็พอ
ปล่อยเลย
พร้อมเลยพร้อมเลย
พี่เจนปล่อยเลย
<laughs> ดูเขิน
ใช่ ใช่
เออ
ใช่
ให้แบบเพื่อนๆนำไปก่อนบ้างคะ
เออให้เพื่อนๆไม่ทุกคนเอาจริงทุกคนเนี่ยเพื่อนเจนที่มีลูกไปแล้วอะทุกคนจะบอกว่ามันเหนื่อยมากเลยนะแต่มันเป็นความสุขที่แบบมันเป็นความสุขที่อธิบายไม่ถูกมันเป็นความสุขที่มันมาเติมเต็มชีวิตมันต่อชีวิตให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แล้วเขาก็
อ่า อ่าฮะ